อยากทานปลานึ่งมะนาวแซ่บๆ ต้องลงมือทำ ทำไม่ยากค่ะ ปลานึ่งมะนาวแซ่บๆหอมๆ ก่อนอื่นเราก็มาล้างปลาให้สะอาดแล้วก็มาบั้งนะคะ บั้งไม่ต้องถี่ค่ะ อันนี้เราเอาเกลือทาก่อนค่ะ ทาเกลือเสร็จแล้วเราก็ตั้งหม้อให้เดือด เสร็จแล้วเราก็เอาปลาลงไปนึ่งเลยค่ะ เราก็มาหั่นผัก เตรียมทำน้ำราดของเราเลยนะคะ ขึ้นช่ายไว้รอนะคะ อันนี้เราจะเอาไว้โรยข้างหน้าค่ะ มะนาวเราก็มาหั่นเป็นแว่นๆก่อนค่ะ เพื่อเราจะเอาไปตกแต่งนะคะ หั่นเป็นแว่นๆเสร็จแล้ว เราก็มาหั่นเป็นชิ้นเพื่อเราจะไปบีบเอาน้ำด้วยค่ะ อันนี้จะเอาไปใส่ตอนสุกแล้วนะคะ อันนี้เราจะไปบีบน้ำปรุงน้ำราดค่ะ ส่วนกระเทียมกับพริกเราก็หั่นเป็นแว่นๆ อันนี้เราก็จะไปตกแต่งนะคะ ส่วนอันนี้เราจะเอาไปทำน้ำยำราดค่ะ ราดปลานึ่งมะนาวของเรานะคะ กระเทียมเราก็ทุบก่อนค่ะ เวลาเรามาสับแล้วมันจะง่าย พริกก็เหมือนกันนะคะ ทุบๆๆก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็มาหั่น เวลาเราสับมันก็ไม่กระเด็นด้วยนะคะ ตอนหั่นตอนสับก็ต้องระวังความคมจากมีด การใช้มีดก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ สับพอหยาบๆพอค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาปรุงน้ำยำเลยค่ะ ใส่ผงนัวลงไป ใส่ผงปรุงรสลงไป ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ แล้วก็เติมน้ำปลาเข้าไปสองช้อนนะคะ ตามด้วยมะนาวค่ะ มะนาวก็บีบใส่เลยค่ะ รสจะเปรี้ยวนำแล้วก็หวานแล้วก็เค็มตามนะคะ ให้มันได้สามรสเลยค่ะ บีบใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ชิมดูค่ะ รสชาติได้ตามใจเราไหม ถ้าถูกใจเราแล้ว ตามใจเราแล้ว เราก็เอาไปราดบนตัวปลาที่เรานึ่งไว้ค่ะ เรามาดูปลาของเราตอนนี้ก็สุกแล้ว น้ำเราไม่เอานะคะ เททิ้งไปเลยค่ะ เพราะว่าเรามีน้ำยำราดแล้วนะคะ ราดลงไปเลยค่ะ ให้เนื้อปลาฉ่ำๆเลยค่ะ ท้องปลาเราก็เอาขึ้นช่ายยัดไว้นะคะ มันจะได้มีกลิ่นหอมค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่ผักแล้วก็นึ่งให้เครื่องปรุงซึมเข้าไปในเนื้อปลานะคะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากค่ะ สุกแล้วค่ะ สุกแล้วก็ปิดไฟใส่มะนาวลงไป ตกแต่งด้วยมะนาวตามด้วยพริกกับกระเทียมที่เราหั่นไว้ค่ะ เพิ่ม อ่ารสชาติของเผ็ดร้อนเข้าไปอีกนะคะ ตามด้วยขึ้นฉ่ายค่ะ หอมหอมพร้อมทานเลยนะคะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็ทำตามได้นะคะ ลองไปทำตามดูค่ะ สูตรเราเองค่ะ ปรุงตามใจเราเลยค่ะ หอมอร่อย ไปทานกันเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมวิดีโอค่ะ หากดูวิดีโอจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปค่ะ